Oh MaMy
and Ploysai ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ที่ปุ่มสีแดงข้างล่างค่ะ
กดเลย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 
เลยกดเลยกดเลย สวัสดีค่ะแม่แพรค่ะ
สวัสดีค่ะ น้อง Ploysai ค่ะ
อ้าวต้อง Ploysai อยู่ทางนี้ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องพัสดุจากร้านพี่กุ้งพี่จั้มนะคะ ร้านนี้เขาขายเสื้อผ้า ทั้งปลีกและส่งเสื้อผ้าจากแพลตตินั่มทั้งปลีกทั้งส่งและส่งนะคะแล้วก็มี
แม่ อยากแกะแล้วอ่ะ
ของเล่นเด็กด้วยใจเย็นๆสิคะ นี่กล่องใหญ่เลย ที่อยู่ร้านค้าอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ร้านพี่กุ้งพี่จั้มจำหน่ายเสื้อผ้าทั้งปลีกและส่ง แล้วก็มีของเล่นเด็กด้วยนะคะ เรามาแกะพัสดุกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้กล่องใหญ่มากเลยเนาะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
กล่องใหญ่มาก
อืม
ไม่ใช่กล่องผงชูรสนะคะ <laughs> อันนี้เป็นกล่องพัสดุค่ะ มันกล่องใหญ่ก็เลยต้องใช้ กล่องที่มันใหญ่สินค้า ก็แกะนะคะ
หนู ช่วยแกะค่ะ
แม่ว่าต้องเอา คัตเตอร์มากรีดแล้วล่ะ ห่อดีมาก <laughs>
ว้า
มันจะมีอะไรอยู่ข้างในเอ่ย
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เชียร์คุณแม่สิคะเชียร์คุณแม่ให้เปิดกล่องให้ได้เร็วๆหน่อยค่ะ คุณแม่อะไร
คุณแม่คะเปิดกล่องให้เร็วเลยค่ะ
สู้สู้ อ้าว <laughs> คุณแม่สู้สู้ไหมคะ
เอาค่ะคุณแม่สู้สู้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 
โอ้ โอ้ โอ้
คุณแม่สู้สู้คุณแม่สู้สู้คุณแม่สู้สู้
ไม่มีคำอื่น โอ้พอแล้ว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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นั่งลงนั่งลงดีๆค่ะ
ว้า
จะตกเก้าอี้นะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ มีสองอย่างเลย นี่นะคะ มีของสองอย่าง อันนี้เป็นแบดด็อก อันนี้คือเป็นหมาหวงก้างหวงกระดูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาใครจะเอามือไปจับกระดูกของมันมันก็จะอ้าปากงับอย่างนี้งับเราอย่างนี้ แล้วก็
แม่ค่ะไม่อยากเล่นแล้ว
นะคะรอก่อน แล้วอีกอันนึงก็คือ Pirate Barrel นะคะ คือแบบเป็น
ตัวสลัด
ถังโจรสลัดรูปโจรสลัด เหมือนเราไม้เสียบเสียบเข้าไปนะคะ ใครเสียบเจอรูที่มัน แจ็คพอตมามันก็จะเด้งขึ้นมาค่ะแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าเสียบรูเดิมแล้วจะเด้งรูเดิมนะคะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรคะ
ก็เป็น เขาเรียกอะไร แท่น
แท่นหมุน
หมุนใช่แท่นหมุนอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่ค่ะ
แม่หนูอยากเล่นน้ำ